สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง ภาพและเสียงโดยแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม วันนี้เราพามา ดูบรรยากาศที่วัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชมเนาะ บรรยากาศก็ค่อนข้างเย็นนะท่านผู้ชม แล้วก็เงียบด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขนะครับท่านผู้ชมเนาะ กับแม่นางผีเรือล่มนะท่านผู้ชม แอดมินจุดธูปไว้นะท่านผู้ชมเนาะเป็นธูปขอตัวเลขนั่นเองนะท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ เราขอ3ตัวตรงนะครับท่านผู้ชมเนาะ ทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับใครที่ อยากเข้าไปดู3ตัวตรงๆก็เข้าไปดูที่ทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชม ส่วนคลิปนี้เรามาทำให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเรามาดู ไปด้วยกันนะท่านผู้ชมสำหรับ ธูปนะท่านผู้ชมนะซึ่งทางแอดมินก็ จุดธูปนะท่านผู้ชมว่าจะดูตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะเห็นหัวเลข2มาแล้วนะท่านผู้ชม ก็มาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม สำหรับธูปก็คือเลข2มาแล้วนะท่านผู้ชมเนาะหัวเห็นหัวเลข2นะท่านผู้ชม ที่นี่คือเรือลำที่2นะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้เป็นเรือลำที่2นะท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะมาดูตัวเลขกับธูปที่เราจุดเสี่ยงทายไว้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูที่หัวเรือลำที่2ก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ ว่าตรงนั้นจะมีตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเพราะหัวเรือลำที่2ก็เคยให้โชคเรามาแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับงวดที่ออก57นะท่านผู้ชม แอดมินจะพาไปดู ตรงหัวเรือลำที่2ก่อนนะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ค่อยกลับมาดูธูปเสี่ยงทายของเรานะท่านผู้ชม นี่คือหัวเรือลำที่2นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูว่างวดนี้เราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม แอดมินก็โรยแป้งไว้แล้วนะท่านผู้ชมเนาะ ดูซิว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนขึ้นมาบ้างนะท่านผู้ชม ใครเห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ รูปแป๊บเดียวเองท่านผู้ชมเห็นตัวเลขแล้วนะท่านผู้ชมตรงนี้นะ เห็นไหมท่านผู้ชม ตัวเลขอยู่ปลายมือของแอดมินนะท่านผู้ชมรูปแป๊บเดียวเองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเห็นตัวไหนนะท่านผู้ชม ตัวเลขเปลี่ยนเร็วมากนะท่านผู้ชมนะเมื่อสักครู่นี้ มันผีหลอกเลยนะท่านผู้ชม เมื่อกี้มองเห็นอีกตัวหนึ่งนะพอจะซูมเข้าไปดูตัวเลขเปลี่ยนเลยนะท่านผู้ชม เร็วมากอ่ะท่านผู้ชมแป๊บเดียวเองนะท่านผู้ชม ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมจะรูปก่อน 35นะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ ปลายมือแอดมินนะท่านผู้ชม3553นะท่านผู้ชมเห็นตัวเลขชัดเจนเนาะ3553นะท่านผู้ชมด้านบนเนาะ3553นะท่านผู้ชมตรงจุดนี้เนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ตัวเลขตรงที่เราจุดธูปไว้ดีกว่านะท่านผู้ชม ตัวเลขไปถึงไหนแล้วท่านผู้ชม ที่แอดมินจุดธูปไว้นะท่านผู้ชมนะเห็นเลข2นะท่านผู้ชมเนาะ2กับอะไรท่านผู้ชมเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะท่านผู้ชม ตัวที่2น่าจะเป็นเลข1หรือเปล่าท่านผู้ชม2น่าจะเป็นเลข1นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวค่อยดูนะท่านผู้ชมนะว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมคุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม ขณะนี้เราอยู่ที่วัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชมเนาะหรือวัดเทพชัยมงคลนั่นเองนะท่านผู้ชม เราอยู่กับเรือลำที่2นะครับตรงนี้เนาะเป็นเรือลำที่2นะท่านผู้ชม ส่วนด้านโน้นก็จะเป็นเสื้อผ้านะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะท่านผู้ชมว่าตัวเลขเราจะได้ตัวไหนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยดูนะท่านผู้ชมเนาะ น่าจะเป็นเลข1นะท่านผู้ชมตัวที่2เนาะ น่าจะเป็นเลข1นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะท่านผู้ชมเนาะว่าตัวที่3จะเป็นเลขอะไรนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะกลับไปดูหัวเรือลำที่สองกันก่อนนะคุณผู้ชมเนาะ เมื่อสักครู่นี้เรามองเห็นตัวเลขไปแล้วนะคุณผู้ชมแต่เรามาดูอีกซิว่า เราเห็นตัวเลขตัวไหนนะคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นหัวเรือลำที่สองนะคุณผู้ชมเนาะใครเห็นตัวเลขตัวไหนก็อย่าลืม แคปหน้าจอไว้นะคุณผู้ชม รวมทั้ง คอมเมนต์มาบอกแอดมินด้วยนะท่านผู้ชมเนาะว่าเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ตัวเลขมองไปก็เห็นอยู่หลายที่หลายจุดเหมือนกันนะท่านผู้ชม ใครเห็นตัวไหนอย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมเนาะ มองไกลๆอาจจะเห็นนะท่านผู้ชมเห็นตัวไหนอย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นหัวเรือลำที่สองนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะลองซูมเข้าไปใกล้ๆให้ดูนะท่านผู้ชม เผื่อเห็นตัวเลขมั่งนะท่านผู้ชมเนาะ เมื่อกี้เรามองเห็นตัวเลข3553นะท่านผู้ชม แต่พอมาดูตอนนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เราก็จะมองเห็นตัวเลขอีกตัวนะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม5225นะท่านผู้ชมเนาะเมื่อสักครู่นี้เราเห็น3553นะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้เรามองเห็น5225อยู่ตรงปลายมือแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม5225นะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะครับที่นี่เป็นหัวเรือลำที่สองนะท่านผู้ชม ใครเห็นตัวไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมเนาะเผื่อมองเห็นไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชม เพราะว่าโชคลาภแต่ละคนจะมีไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะแต่เราจะกลับไปดู ธูปของเราอีกรอบนึงนะท่านผู้ชม ที่ทางแอดมิน จุดธูปไว้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเข้ามาดูตัวเลขตัวที่3กันนะท่านผู้ชม ตัวที่สามจะเป็นเลขอะไรมารอลุ้นกันนะท่านผู้ชมเนาะ เสียงแมวร้องนะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม ทำไมแมวร้องอยู่ตรงนั้นท่านผู้ชม หรือหวยจะออกอยู่ตรงรังตรงนั้นหรือเปล่าท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูตัวที่สามมันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวที่สามจะเป็นตัวไหนท่านผู้ชม เหมือนเลขสามใช่ไหมท่านผู้ชม ใช่เลขสามหรือเปล่า เดี๋ยวรอลุ้นกันนะท่านผู้ชมเนาะตัวที่สามคือตัวอะไรนะท่านผู้ชม ตัวที่สามจะเป็นเลขไหนรอลุ้นกันนะท่านผู้ชมเนาะ เราเห็นตัวแรกก็คือเลขสองเลขหนึ่งนะท่านผู้ชม213นะท่านผู้ชมเนาะ ไม่213ก็215นะท่านผู้ชม2112 1331 1551หรือจะเป็น2332หรือจะเป็น2552นะท่านผู้ชมตรงจุดนี้เนาะ213หรือ215นะท่านผู้ชม อย่าลืมควายตัวเลขซื้อนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับทูปที่เรามองเห็นก็จะเป็นเลข213หรือ215นะท่านผู้ชม2552นะท่านผู้ชมเนาะ2112นะท่านผู้ชมก็จะเป็น1331 1551หรือท่านผู้ชมจะจับตัวเลขไขว้กันซื้อก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ2552นะท่านผู้ชม2332เนาะ หรือจะเป็น1551 1331 2112นะท่านผู้ชม จับตัวเลขไขว้กันซื้อนะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมแต่เราจะเข้าไปดูตรงถังน้ำแข็งกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะว่า เมื่อกี้แมวมาร้องอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมเนาะที่แมวมาร้องเมื่อสักครู่นี้51อยู่ข้างล่างก็ออกไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เหลือ2ตัวที่ยังไม่ออกนะท่านผู้ชมก็เป็น04กับ89อยู่ด้านบนนะท่านผู้ชม แต่51ออกไปแล้วนะท่านผู้ชมนะอยู่ด้านล่างเลยนะท่านผู้ชม หรืองวดนี้จะมา04หรือ89ดีท่านผู้ชม ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะที่แมวมาร้องเมื่อสักครู่นี้นะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า บ๊ายบาย